สองไม้ครับเรียบร้อย สวยๆครับกัดมียาง สีดำครับผม ปักหน้าเลยนะครับ คัดโหดครับผมคันซาดิส Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ดครับ รอกโคโคเบสนะครับผม โมดิฟายลูกปืนซาดิสนะครับเลื่อนดีตีไกลครับรับประกันได้เลยครับผม สายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้านะครับ สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจเวนซีได้เลยครับผม ไซส์ใหญ่อยู่หนึ่งตัวแล้วครับผมเคยเห็นกัดลูกปลาครับสองสามรอบเลยครับ แต่ตีไม่ออกครับ หลายวันเลยครับ ลองตีซื้อตีซื้อดูครับ น่าจะมีโลอัพอยู่แล้วครับผม มีตัวเล็กนะครับ มีตัวเล็ก แต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ครับ ครับเต็มๆแบบนี้ไม่มีหลุดครับ นี่ครับ มียางสีดำครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โหโทษเลยครับผมกันซาดิสนะครับบินทุกตัวครับ Power Plus นะครับเวทแปดสิบเจ็ดรอกโคโคแบทนะครับ Modify ลูกปืนซาดิสเลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับผมรับประกันได้ครับสายเว้นซุปเปอร์หนึบ พี อี หนึ่งจุดห้า ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจ โอเว่นซี ได้เลยครับ ชมแบบใกล้ๆชัดๆดีกว่าครับ สวยด้วยครับ นี่ครับ เต็มปากเต็มคำครับไส้สวยครับมียางสีดำครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ คันซาดิส Power Plus นะครับ เวทแปดสิบเจ็ดครับผม รอกโคโคเบสนะครับ Modify ลูกปืนซาดิส เลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยครับ สายเว้นซูเปอร์หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจก็ติดต่อทางเพจเว้นซีได้เลยครับผม กัดแบบไม่ทันตั้งตัว กัดแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ ลอยขึ้นฝั่งแน่นอน ช่องเล็กๆพอดีเข้าช่องไม่ได้ครับ นี่ครับ มียางสีดำครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แปดสิบเจ็ดนะครับโรค วี บี จาก โอ เอ็น ซี ครับมีประกันทุกตัวครับสาย โอ เอ็น Super หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า ครับ สนใจติดต่อทางเพจ โอ เอ็น ซี ได้เลยครับผม ยังดักรอไม่ไปไหนครับ ตีใกล้ๆมันไม่กัดครับ ต้องลากยาวๆมาเลยครับผม สวยด้วยครับ นี่ครับ มียางสีดำครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คันซาดิส Power Plus เวท แปดสิบเจ็ด ครับรอกวีเบสจาก โอ เอ็น ซี ครับ สาย โอ เอ็น Super หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับผม สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ